กูบอกให้มึงปล่อยแม่งกูตบมึงนะ
ไม่ไป
ไอ้เจ๊ไฟปล่อย
ไม่ไป
ไม่ปล่อยกูตบมึงนะ
ทำร้ายผู้หญิงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ยมึงผู้ชายภาษาอะไรทำร้ายผู้หญิงวะอืมอืมมึงไปเลยนะเว้ยชนบทเฮ้ยมึงเป็นผู้ชายยังไงเนี่ยทำร้ายผู้หญิงเนี่ย เออ เออเป็นไรไหมครับคนสวย
ไม่ค่ะ คือฉันก็ไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดีอ่ะ งั้นคุณเอาตัวฉันไปได้เลยนะคะ
ฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับเออปล่อย
ไม่ปล่อยอะค่ะ
กูบอกให้มึงปล่อยไงไอ้สัตว์กูช่วยปล่อยกูปล่อยได้ไหมมึงเป็นที่อะไรฮะ
ไม่ไป
ไอ้ไฟไอ้ไฟ
หัวแม็ก
ทำร้ายผู้หญิงเหรอวะมึง
โอ้ยมึงอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ย ทำอะไรวะ หืม ไอ้ชนบทเอ้ยเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เออฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดีอ่ะ งั้นเอาตัวฉันไปเลยก็ได้ค่ะ
ไม่เอา ปล่อยนะปล่อย
ไม่ไม่ไป
ปล่อยกู
ไม่ไป
ปล่อยกู
ไม่ไป
โอ้โห ผมไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ผมไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยอ่ะถ้าไม่ได้คุณผมแย่แน่เลย เออ คือ ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงครับงั้นเอาเป็นว่า
<laughs> โอ้โอ้ยเฮ้ยเจ๊โอ้โอ้โมสังโคเมื่อกี้เจอเจ๊ฝ่ายคนนึงอะมีฝ่ายเงี้ยโอ้ดึงกระชากลากผู้ชายอยู่ผมก็นึกว่าผู้ชายโดนทำร้ายไงเอ้ยไม่ใช่ผมก็นึกว่าไอ้ผู้หญิงโดนทำร้ายไงผมก็ไปต่อยผู้ชายร่วงเลยไอ้เจ๊คนนั้นก็โอ้หันมาแล้วก็มาล็อกผมบอกว่าเออเอาไหมมีแต่ตัวแล้วหัวใจโอ้แล้วผมก็โอ้แล้วมีคนมาช่วยผมผมก็ต่อยไปปุ๊บพอไปเจอไอ้ไอ้ผู้ชายคนแรกอะผมก็ไปปุ๊บผู้ชายคนแรกก็อยู่ที่นู่นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอยู่อย่างนี้ปุ๊บเออผมก็ถามว่าเออเป็นอะไรมากไหมทุกอย่างโอเคไหมเขาบอกพี่โอเคเขาไม่มีอะไรจะให้นะนอกจากก้นอะเขายื่นก้นให้แบบเนี้ยเออแบบเนี้ยเจ๊โอ้โห ผมนี่หลุดพ้นมาจากตรงนั้นได้ก็ถือว่าบุญมากแล้วนะเจ๊เออว่าแต่เจ๊มีทิชชู่ขายไหมเนี่ยร้านเจ๊
เออ มี
โอ้
เราสยาวเชียว
โทษโทษเฮ้ย
อันนี้สี่บาทห้าสิบ
โอเคเออมีถุงไหมถุงขอถุงหน่อย เออว่าแต่ถุงร้านเจ๊เนี่ยฟรีป่ะ
อืม ฟรี
โอเคงั้นผมขออีกห้าถุง
เฮ้ยคุณ คุณซื้อของฉันแค่สี่บาทห้าสิบเองนะ ทำไมคุณขอถุงตั้งห้าใบอ่ะ
เอาก็เจ๊บอกเองนี่ว่าฟรีอ่ะสแกนตรงนี้เลยใช่ไหมสแกนตรงนี้นะโอเค เจ๊บอกฟรีไม่ใช่เหรอเจ๊ฟรีก็ขอไงอ่านี่ อ่าโอเค มา
อืม
อ่าผมสแกนไปแล้วนะสี่บาททั้งหมดเท่าไหร่นะ
สี่บาทห้าสิบตังค์
สี่บาทห้าสิบห้าสี่บาทห้าสิบตังค์โอเคสี่บาทผมสแกนไปแล้วอีกห้าสิบตังค์อ่าอยู่นี่ อ่านี่นะ โอเค โอเค โอ้โมสั่งโค โอ้ปวดมากเลย เออเจ๊ผมขอใบเสร็จด้วยสิใบเสร็จ
ไปเสร็จเนี่ยนะ
ใบเสร็จใช่
เอาไปทำไมอ่ะ ของมันแค่สี่บาทห้าสิบตังค์เอง
เออเอามาเถอะนะมันจำเป็นอยู่หรือว่าร้านเจ๊เป็นร้านเถื่อนเนี่ยฮะ เอามาเออ โอ้ยปวดละ
อันนี้ไปเสร็จเอาไปเลย
เออ
ทำอะไรอ่ะ
ขอบัตรเข้าน้ำฟรีด้วยครับ
อะ
ขอบัตรเข้าน้ำฟรีหน่อย ปวดขี้
คุณคะคุณจ่ายเงินมาให้ฉันแค่สี่บาทห้าสิบตังค์เองนะนี่ยังจะขอบัตรห้องน้ำฟรีอีกเหรอ
เอามันก็เป็นสิทธิ์ของผมหรือเปล่าก็ก็ผมก็ขอหน่อยสิจะให้หรือไม่ให้เนี่ยไม่ให้ผมไม่เอานะให้ไหม
อ๋อ
เออเดี๋ยวก็ไม่เอาซะหรอกนี่เรื่องมาก
อ๋อคุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
โอ้สุดยอดมาราธอนอยู่แล้ว
เอ้าแล้วนี่ไม่ปวดท้องเหรอ
ฮะเอ้าลืมเลยโอ้ปวดมากเลยผม
อะไรของมัน
โอ้ ผมขอไลน์หน่อยได้ไหม
โอ้ยชิว ไปไหนก็ไปเลยไป
อ๋อไม่ใช่สเปคเหรออย่างงี้
ไม่เลย
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบเลย
ทรงปัดเป๋อย่างงี้ชอบไหม
พักก่อน
สสเปคฮะ
อาจจะยังนะ
เฮ้ยแสดงว่ายังไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ใช่เลย
อ๋อไม่ใช่สเปคไม่ใช่อย่างงี้สเปคต้องประมาณไหนอะ
ตอบยากเลยอะ
เออ
ไปเที่ยวปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปด้วยกันไหมเดี๋ยวผมเลี้ยง
ไม่ไม่ มันจะเลี้ยงไงวะตีด